ไปเลยเนี่ย
อุ๊ยพี่ไม่ลืมหนูนะ
ห้าปีได้เนอะที่ไม่ได้มาสัมภาษณ์กันเลยเนาะ
ประมาณห้า ปีได้ <laughs>
หน้าเปลี่ยน
ก็ก็แบบทัวร์เสร็จไปที่ลาตินอเมริกาก็ ห้า เมือง โอ้ก็ทัวร์กันยาวแล้วก็เดี๋ยวจะมีทัวร์เอเชียทัวร์ต่อ
เออ เออ
อ่าฮะ
ซึ่งในเดือนนี้เดี๋ยวกลางๆเดือนเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นแล้ว
อ่า
แล้วก็มีทั้ง
อืม
Summer Sonic ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นโซโล่คอนเสิร์ตของตัวเองที่ญี่ปุ่น
อ่าเอา
อย่าง feed
ใช่
แสดงอืม
อย่าง feedback ที่ลาตินนี่
เป็นยังไงพี่เจฟ
มันยังไงบ้าง
เอ่อโอ้โหคนแบบ crazy มากคือแบบทุกคนมาด้วย energy แบบเหมือนร้องดังกว่าผมเนี่ยบนเวทีอ่ะ
เออ
หรอ
เอออย่างแบบเพลง Ride or Die นี่คือแบบ
เออ
ตอนแรกผมเอาหัวไมค์กันไป แล้วร้องไปเพลงแค่เพลงแรกเพลงเดียว ผมรู้สึกว่าหัวไมค์เนี้ยไม่อยู่อะต้องเปลี่ยนหัวไมค์เพราะว่าเสียงเขาร้องกันดังมาก
เออ ดัง
คือดังกว่าเสียงเราร้องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดังกว่าเสียงเราร้อง
แล้วแล้วเราเลือกเพลงไปนี่คือเป็นเพลงภาษาอังกฤษเลยหรือว่ามีเพลงไทยพี่เจฟ
เพลงเราหมดเลยครับ เพลงเราทั้งหมดเลยที่เอาไปเล่นเหมือนที่คอนคอนใหญ่เนี่ยแหละเราย่อขนาดไป
เออ เออ
แล้วก็ไปที่เขาก็คือทุกคนร้องเพลงกันแบบเสียงดังมาก
แล้วแล้วเขามีทำทำภาษา
ภาษาไทยเป็นยังไง
ภาษาไทย
ไทยได้ไหม
ชัดเลยเหรอ
ทุกคนตามไปดูแบบภาษาไทยชัดเลยอะไรเงี้ย
โอ
หรอ้โอ้ย
เออใช่
อืม
ขนลุกเลยดิพอไปตรงนั้น
ขนลุกมากเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินแบบคนแบบต่างชาติที่
เออ
ที่เขาแบบบางทีเราอยู่แบบไกลๆอะไรเงี้ยที่ร้องภาษาไทยกันแบบ
อืม เออ
ขนาด
ชัดเจนเสียงดังกันขนาดนี้อะไรเงี้ยเออ
เออ ความความน่ารักของแต่ละประเทศหรือแต่ละเมืองที่เราไปเจอเป็นยังไงพี่เจฟ
โอ้แต่ละเมืองก็น่ารักครับผมเราเราไปทั้งแบบจริงๆในในละแวกนั้นก็จะมีอาร์เจนตินาด้วย
อ่า
อ่าหรือว่ามีแบบเอ่อโคลัมเบียอย่างเงี้ยเขาก็บินมาดูในเมืองที่ใกล้เขา
เออ
ใกล้ๆเขา
อย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมี
เออ
energy แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยว ในเมืองเขาก็คนค่อนข้าง respect อะแต่ว่าบางทีเขาเจอเราตามถนนเงี้ยเขาก็ไม่ไ
อืม
เขาเกรงใจ
ม่ได้แบบว่าเออเขาก็จะแบบ
อ๋อ
ทิ้งระยะอะไรเงี้ยก็น่ารักกันดีครับ
เออ
จบภาคพื้นอเมริกาแล้วมาต่อภาคพื้นเอเชียต่อเลยเหรอ
ก็ต่อกันเลยครับผมก็มาเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อน
อืม อ่า
แล้วเราก็ยาวๆไปเลย
อืมอย่างโชว์
อ่า
กี่ประเทศคะในเอเชีย
แต่โชว์ของยังหวังโชว์ที่โน่นกับที่อเมริกากับที่ญี่ปุ่นเราจะเปลี่ยนไหมจากเอเชียเนี่ย
เอ่อจริงๆมีเปลี่ยนในบางเพลงที่เหมาะกับแต่ละที่ที่ไปมากกว่า แล้วก็มีบางเมืองที่เรายังไม่ประกาศด้วย
อ่า secret หรอมีเมือง secret
อ่า ใช่มีเป็นเมืองจุ่ม secret
วายก็คือกรุงเทพมหานค
ใช่ นั่นไง encore ทุย
ร
ตื่นเต้นจังเลย
ทำไมทำไมต้องปิดเป็นความลับเพราะอะไรพี่พี่
ครับผม
เออ
เจฟมันเซอร์ไพรส์
เพราะว่าเขายังคุยกันไม่จบ
อ๋อดิวไม่จบ
<laughs> อ่าใช่แต่ว่ากำลังจะเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
อ๋อพูดให้ดูดีพูดให้ดูดี
อ่า
เตรียมแล้วเอ อ
อย่างนี้มันช่วงช่วงนี้มันก็ต้องเหมือนแบบว่าดูแลสุขภาพตัวเองมากเลยเนาะ
ใช
เพราะมัน่ใช้เสียงยาวๆติดต่อกัน
เออ
ใช่ แล้วเราก็ก็ต้องแบบว่า save ตัวเอง save เสียงก็ save สุขภาพร่างกายด้วย
อืม
แต่จริงๆ
เออ
ไปตอนลาตินอเมริกานี่มีช่วงหนึ่งเจ็บคอนะ
อ๋อ
เออ แต่ว่าก็จริงๆก็
พอร้องดังเหรอเงี้ย
เออจริงๆก็รอดมาได้
เออเออ
เพราะเขาช่วยร้อง
เพราะว่าคามิโลซานด้วย
อ๋อโอ๊ย
<laughs> คือพ่นคอตลอดเลยเหรอ
ใช่พ่นคอพ่นคอพ่นคอใช่
ดึงเข้าเก่ง
อาหารการกินก็คือของทงของทอดของเผ็ดไม่กินเลย
อืม อ่า
กินแต่ว่ากินน้อย
อ่
อ่า
และที่สำคัญคืออย่ากินก่อนนอน
า อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวกดไหลย้อนอะไรอีก
ใช่ ใช่
เออ
อย่างนี้เดี๋ยวพอปิดทั้ง World Tour ทั้งเอเชียทัวร์แล้วจะมีโอกาสได้พักไหมหรือว่าเราต่อคิวงานต่อเลย
อืม
ผมไม่มีเลยครับ เพราะว่า ผมจำได้ว่ามันจะมีโปรเจกต์โปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงอ่ะเชื่อก็เริ่มถ่ายหลังจากที่จบทัวร์เลย
อืม อ่า
มาถ่ายเลย
แสดงใช่ไหมงานแสดง
ไม่บอก
กับเอาอีกแล้ว secret อีกแล้ว
อ๋อ
secret อีกแล้ว
ผมผมชอบทำอะไรที่มันแตกต่างบ้าง
อ่าไม่
เอ๊ะ
ละครเวทีหรือเปล่า
บอกเพราะว่ายังดีลไม่เสร็จหรือเปล่า
รอดูดีกว่า
เออ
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 เอาแสดงว่า
แต่ว่า
พูดเยอะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ชอบพูดเยอะเนี่ยผมอะฮะ
แสดงว่ามันมันแบบ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
หรอ
แล้วจะได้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 รู้กันในปีนี้ใช่ไหมหรือว่าต้องรอข้ามไปปีหน้าเลย
คิดว่าน่าจะ
อืม
น่าจะได้รู้เพราะว่ามันน่าจะแบบ
ต้องมีเปิดตรงเปิดตัว
ต้องต้องดีลแต่ว่าก็ต้องดีลกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอ
อ่าปีปีนี้จะเห็นพี่เจฟกลับมาสายแสดงไหมคะหรือว่า
มีมีแน่นอนครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้
มีแน่นอน
on ในปีนี้
อ่า
อ่าแต่ว่าเริ่มเริ่มในปีนี้แน่นอนได้ได้เห็นอะไรบางอย่างจากนั้นแน่นอน
เออ
เออ
แล้ว
เออ
เวลาทำงานยาวๆก็คือไม่คิดไม่ได้คิดถึงเวลาพักให้ตัวเองมากหรอคะเจฟหรือว่ายังไง
จริงๆมันก็พอมีเวลาพักนะ มันก็ไม่ได้แบบ
อืม
แน่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
อืมอืม
balance แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนอนเนาะเพราะฉะนั้นก็ balance การนอนให้ดี
อ่า
แล้วอย่างเรา
เออ
world tour เรามีหาโอกาสไปเที่ยวบ้างไหมเจฟ
มีครับไปเที่ยวตลอดเลยไปเที่ยวทุกเมืองเลยที่มีโอกาสไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ยังมีบางเมืองที่แบบมันต้องนอนตื่นเล่นแล้วก็ไปเลยอะไรก็อะไรก็เที่ยวไม่ได้
อ่า
ใช่
อ๋อแต่ก็ได้พักถือว่าพักผ่อนไปในตัวเนาะ
ทำอะไรกัน ครับ
สงสารไงสงสารทำงานหนัก
อ๋อ
พักผ่อนด้วย
<laughs> พี่เจฟแบบว่าอย่างนี้ว่าช่วงช่วงหลังจากนี้คือเราจะมีแผนอะไรอีกไหมกับการที่มันจะแบบเซอร์ไพรส์กว่านี้
ผมว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามาเรื่อยๆเออผมว่าก็เตรียมรอไปเรื่อยๆ
เออ เออ
ใช่แล้วก็แบบที่แตกต่างก็มีที่แบบว่างานแสดงก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง
อ่า
ไม่เพราะเหมือนเราทำอะไรสุดมาเยอะแล้วคนก็จะรู้ว่าเจฟจะมีอะไรมาให้ได้อีกอย่างเงี้ยเอ
อืม จะงัดไม้ไหนมาอีกอะไรเงี้ยอืม
อ
ก็อาจจะเป็นอะไรที่ต่างไปจากเดิมแหละทุกอย่างที่เรารับก็เพราะว่าอยากให้มันต่างไปจากเดิมเพราะว่า
เออ
แล้วเนื่องจากเวลาเราน้อยเพราะฉะนั้นแต่ละโปรเจกต์ที่เราอยากจะเข้าไปร่วมอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามั่นใจให้มันดีจริงๆแล้วก็หวังว่ามันจะออกมาแบบโอเคอะไร
เอออ่ะโอเคนะโอเคนะ
แล้วอย่างงานเพลงเนี่ยจะมีทำซิงเกิลใหม่อีกไหมเจฟ
อ่า
มีวันนี้ถ้าวันนี้นะครับผมฟังได้ก็คือเที่ยงคืนลามปามเป็นโบกี้ไลออน
อ่า
feat เจฟซาเตอร์
อ่า
อ่า
หลายคนคาดหวังกับเพลงนี้มากเจฟ
ใช่ ครับผมเอ่อผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันแล้วกันเออ
ไม่เพราะคนติดใจเราตั้งแต่ไปเป็นคู่กันไงพอมาอันนี้ก็เลย
หน้ากาก ใช
อืม่
อุ้ยมันจะต้องแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หน้ากากโทรศัพท์โมหะหลังจากนั้นโบกี้ไลออนก็ลามปามผมไม่หยุดเลย
โมหะอ่า เออเป็น
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพลงว่า
ที่มาของเพลงนี้
อ๋อเหรอ
ลามปามนี่แหละใช่
อ๋อนี่คือว่าเพื่อนไกล
ใช่ไม่ใช่เขาเป็นคนแต่งเขาน่าจะด่าผมมากกว่า
หมายความว่าเพลงนี้โบกี้เป็นคนแต่งใช่ไหมเจฟ
ใช่ใช่ใช่โบกี้เป็นคนแต่งหมดเลยครับ
เรามีส่วนมาไหมในการช่วย
ไม่เลยเพราะว่าจริงๆผมอ่ะคือคือถ้าพี่พี่ได้ดูคือโบกี้เป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่แบบ
อ่า
genius มากแล้วว่าตอนที่เราทำรายการด้วยกันอ่าแข่ง The Masked Singer อะไรเงี้ย
ๆอ่า
เราก็จะมีคำที่แบบว่าเราบอกเขาไง
อ่า
ว่าแบบกูเชื่อในตัวมึงกูไปนอนก่อนนะ
อ่
อ๋อ
อ่า
เออเออ
า
ก็อันนี้เพลงนี้ก็ produce แล้วก็แต่งเนื้อไปด้วยตัวของตัวต้นเองเลย
เอ
อ๋อ
ใช่
อ
ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรามั่นใจตัวเพื่อนเราอยู่แล้วก็ปล่อยไปเลย
ใช่แล้ว
มันคือเรื่องของความเชื่อใจ
ทำได้ก็ทำไปเลย
ใช่
เรามีหน้าที่มาร้องอย่างเดียว
ครับผมใช่ใช่
แล้วเราพลาดกันไหมในในการร้องขับเคี่ยวกันไหมก่อน
โอ้เพลงนี้ดูเดือดมาก
อ่า
เออ
ใช่เดี๋ยวก็รอฟังทุกคน cover อยู่
อ่า
ใช่
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับมีอะไรไหมครับ
เออ อ่ะคอนเสิร์ตอิงคอนเสิร์ตอิง
ไปดูคอนเสิร์ตอิง ที่เราก็เฉลยแล้วว่า
อ่า
เออ
เราไปในฐานะคนดูจริง
เออ
ไปคนดูจริงๆเออแล้วก็หลายๆคนก็แบบว่าเอ้ยจะมาหรือไม่มาอะไรเงี้ยมา
เออ เออเออ
เออ
อืม
ดู
เซอร์ไพรส์เห
คือ
มาดู
รอ
ก่อนหน้า
แค่นี้แหละ
เซอร์ไพรส์
นี้คนรู้ว่าเราจะขึ้นไปเป็น guest อย่างนี้เหรอ
ครับผมก็มาดูเฉยๆนี่แหละ
อืม
ๆเราเสียใจไหมหลายคนตอนแรกหลายคนว่าเราโกหกว่าจริงๆเราขึ้นแต่เราไม่ได้เป็นคนดู
เออ
<laughs> ผมตลกดีเออผมว่าแบบว่ามันก็แบบคือการที่
เออ
แบบมันจะยังมีอยู่ตรงแค่นี้แหละ
เออ
เขาก็ลุ้นๆกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เป็นแบบอะไรที่แบบตลกดีครับผมแต่ว่า
เออ ได้ไปนั่งดูบ้างเป็นยังไงพี่เจฟมันได้ inspire หรืออะไรบ้างไหมคะ
ผม inspire มากเพราะว่าผมไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมานานมากแล้ว
โอ้
<laughs> ใช่แล้วก็การได้มาดูเพื่อน perform แล้วก็เพื่อนเพื่อน perform ดีมาก
อืม
อิงร้องแบบดีมากทุกเพลงผมแบบประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้ไมค์ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเอออยากไปซื้อตามบ้าง
อ้าว
ก็ก็รู้สึกว่าแบบร้องดีแล้วก็
เออ
perform ดีแล้วก็ inspire เรามากทำให้ทำให้เราอยากทำโชว์ที่มันแบบเจ๋งๆออกมาอีกอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
ในฐานะนักร้องมันอิ่มเอมแค่ไหนเวลาเป็นคนดูอะ
อิ่มเอมมากแล้วก็ joy สุดเหมือนกันใช่แล้วก็เอ่อผมว่าสิ่งที่มันเติมเต็มเราคือมันการได้เราได้ดูโชว์คนอื่นบ้างว่าเขาทำอะไรบ้าง
อืม อืม
อ่าฮะ
ในโชว์คิดอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วได้เห็นแบบการ collab ของแต่ละคนอย่างพีพีกินอย่างเงี้ยพี่ Tattoo Colour อย่างเงี้ยหรือว่า
อืม อืม
บี ไฟว์
อ่า
กับอิงอย่างเงี้ยโอ้โหมันแบบฟินหูมาก
คุณได้เห็นความแซ่บของคุณอิงบนเวทีไหม
อืม อ่า
ผมมาไป request เขาก่อนที่เขาจะขึ้นไปโชว์ว่าผมอยากเห็นเขาเต้น
เอ
อ่า
เออเขาก็เต้นไม่หยุดเลยทีนี้
อ
เออ
Dancing Queen สุดๆ
อ่ะเรา
แล้ว
เออ
ก็ดูกับเราก็ดูกับเพื่อนเราใช่ไหมเพื่อนนนท์
ซีนที่เขาแล้ว
เพื่อนนนท์ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็นั่งกันดูกันอยู่สองคนแล้วก็แบบก็
commentator ไหม
เมามากกว่าเมามากกว่าเฮ้ย
เมาเมาใช่ไหมส่วนใหญ่ไปทางลบหรือทางบวก
ส่วนมากสเปซสปามากเลยครับผมส่วนมากก็ด่ากันเองด้วยบางที
เออ เราไปรอบไหนไปรอบวันที่เขาเปิดตัวแฟนเปล่า
ไปรอบนั้นแหละครับ
ว้
เอ
ซึ่งเรานั่ง
า
ใช่
อ
อยู่ข้างหลังเราใช่ไหม
ตอนนั้นรีบกลับไปก่อนตอนนี้กลับไปก่อน
เราอยู่ในห้องใช่ไหม
เอา
อ๋อ
ใช่เพราะว่าผมมีงานตอนเช้าแต่ว่าเราดู
อ๋อ
อ๋อ
อยู่จนแบบแขกรับเชิญคนสุดท้าย
เกือบจด
อ๋อ
ใช่เราก็อยู่
ก็เลยไม่ได้อยู่ในซีนที่เขาเปิดตัวไม่ได้ได้เห็นที่เขาพูดถึงแฟนเขา
ใช่ แต่ก็จริงๆก็ก็แบบว่าแบบยินดีอ่ะอิงด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
มีแซวไหมมีแซวเพื่อน
มีความเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
มีแซวเพื่อนไหมคะว่าเออเล่นใหญ่เหมือนกันนะเปิดตัวในคอนเสิร์ตเลยอย่างเงี้ย
ตั้งแต่นั้นยังไม่ได้คุยกับอิงเลยสงสัยอิงบล็อกไปแล้วก็รีบกลับ
บล็อก
ไม่ก็ถามจริงๆเจฟรู้มาก่อนหน้านี้แต่ว่าคือคนนี้
ไม่รู้จริงๆเราไม่ได้คุยเรื่อง personal อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วใช่
อ่า
อ่า
ใช่
แสดงว่าก็ไม่หนักใจกับการ
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนคนอื่นเหมือนกันแหละ
ใช่ผมก็ติดตามจากที่ที่พี่ๆไปสัมภาษณ์นี่แหละ
เออ
ผมก็จะดูต่อเอาอิงชีวิตเป็นยังไงอยู่ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ
แล้วพี่ถามเรื่องหนึ่งเรื่องนนท์เห็นล่าสุดก็มีคลิปเถียงกันเรื่องอายุอยู่นั่นน่ะ
อืม
สรุปใครเป็นพี่ใครเป็นน้องหรือว่ายังไงอยากให้
เออ ขิงกันอยู่นั่นล่ะ
คืออย่างนี้ ผมบอกง่ายว่าในกลุ่มผมเนี่ยนะ ทอยอายุน้อยสุด
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นนนท์ไม่ใช่อายุน้อยสุด
อ่
อ๋อ
ใช่
า
แล้วคนที่แก่สุดก็ไม่ใช่ผมอีก
ใครอ่ะ
เอา
มี
คืออิงค์วรันธร
เออ
อ๋อ
ใช่แต่เราอย่าเถียงเรื่องอายุกันเลยเพราะว่าห่างกันเป็นหลักแบบเดือนอ่ะ
หลักเดือน
เอออู้
ใช่
คือคนเกิดพศเดียวกัน
คุณนนท์เขาก็เอาเปรียบผมได้แค่ตรงนี้แหละ
ขิงตลอดนะ
เออ
ตรงอื่นก็ไม่ได้แล้ว
จริงๆนนท์ต้องเรียกเราพี่ถูกไหม
เออ
ใช่แต่คนเนี้ยเขาลามปามไง
แล้วมันมี
อ่
อ่า
คนเนี้ยอันเนี้ยเขาก็เป็น
า
อันนั้นมันเพลงโบกี้
อ๋อ
โปรโมทเออาโปรโมท
จริงๆมันมี moment เคยเรียกมาพี่เจฟ
ไม่มีนะแล้วถ้าเรียกก็คงจะรู้สึกจักกะเดี้ยเหมือนกันนิดนึง
อืม
ถ้าต้องมีแผนแล้วล่ะถ้าเขาเรียกจะว่าพี่เขาต้องมีแผนมาทำอะไรเธอแล้วล่ะ
เออ
เออใช่ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
แล้วในทางของเจฟมี
เรียกเจฟเหมือนเดิมดีกว่า
ในทางของเจฟมีการเรียกน้องนนท์ไหมดูน่ารักน่ารักดูแบบ
ผมไม่ไหวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันขนลุกอ่ะ
อีเดีย
หรือว่าหน้าหรือว่าหน้าไม่น่าเรียก
ฉันให้เขาเรียกน้องทำให้เธอจิ้นกัน
มัน มันเรียกจนชินแล้วอ่ะเออ
เออเออ
ปกติเรียกนนท์ว่าอะไร
น้องนนท์พี่เจฟตลกเฮ้ย
เออ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้หรอแฮชแท็กน้องนนท์พี่เจฟ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปถึงตรงนั้นเลย
เออ
อย่าให้มันเป็นที่ที่เดิมดีกว่าจะได้ไม่ขนลุกเออ
โอเคขอบคุณครับพี่เจฟ
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอินเสิร์ต
พี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟมองพี่นะครับ พี่เจฟพี่เจฟอีกรูปหนึ่งครับ
นะอ่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองกล้องนี้นะโอเคครับ
กล้องนี้นะครับ อ่ากล้องนี้ต่อนะครับหนึ่งสองสามโอเคขอน้ำตาลนิดหนึ่งครับโอเคหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
ได้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
พีทเริ่มง่วงแล้ว
มองกล้อง
พีทเริ่มง่วงแล้วพีทเริ่มง่วงแล้ว
อา
ง่วงแล้วสองทุ่มไม่ได้
อาเจฟเสร็จแล้วฝั่งนี้หน่อยนะ
ครับ ค่อยๆไป
ไอ้เสร็จก็เสร็จ
แม่พีทติดแม่พีท
แม่พีจะไปถ่ายรูปคู่เจฟหลบก่อน อาเจฟเขาไม่เลย